สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับ และวันนี้ก็มาพบกับการรีวิว DX อีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งของที่เรานำมารีวิวในนี้ก็คือสินค้าพีบันไดชิ้นล่าสุดจาก Kamen Rider Geats นั่นเองนะครับผม ซึ่งก็จะเป็น PDX Race Buckle นั่นเองนะครับ หรือ Premium Memorial Race Buckle นั่นเองนะครับ และวันนี้ที่นำมารีวิวเป็นตัวแรกก็คือ Ninja Race Buckle นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวตัวต่อไปก็จะพยายามอัพให้หมดภายในอาทิตย์นี้นะครับผมนะเอาละและนี่ก็จะเป็นหน้ากล่องของเขานะครับ Kamen Rider Tycoon นั่นเองนะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ เอาละเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูรีวิวก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปดูของด้านในกันเลย ครับผมและนี่ก็จะเป็นของทั้งหมดที่ให้มาในกล่องนี้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็น buckle นินจานะครับ แล้วก็ ของแถมก็จะเป็น คอ ID เปล่านั่นเองนะครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับของแถมนะที่ให้มาในกล่องนี้นั่นเองนะครับ ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Ninja Race Buckle นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหยิบตัวปกติมาเทียบกันให้ดูนะครับ ถึงความแตกต่างของมันว่าจุดไหนที่แตกต่างกันบ้างนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างของเจ้าตัว PDX และเจ้า DX กันดีกว่านะครับ ว่าจุดไหนที่มันแตกต่างกันบ้างนะครับ นี่ครับก็ด้านซ้ายก็จะเป็น PDX ด้านขวาก็จะ DX ปกตินะครับ จุดแตกต่างอย่างแรกที่ผมเห็นด้วยตาเปล่านะครับก็แค่สีของเฟืองนะครับ ก็จะเป็นสีเมทัลลิกนะครับ อันนี้จะเป็นสีปกตินะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีตรงสลักนะครับ ที่มันจะเป็นสี ทึบ ตัวนี้ก็เป็นสีใสนะครับ ประมาณนี้ครับ จุดแตกต่างนะ ที่ผมมองเห็นได้ตอนนี้นะ ประมาณนี้ครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูโหมดต่างๆของเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับ โหมดแรกนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับโหมดแรกนะ แล้วก็กดปุ่มด้านล่างนะครับ เพื่อเป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับผม อันนี้จะเป็นโหมดเอฟเฟกต์นะครับผม เอาละครับผมต่อไปก็จะเป็นเสียงพากย์นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะมีเสียงมาให้ถึง 60 เสียงเลยก็ว่าได้นะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับผมแต่เดี๋ยวผมจะเล่นให้ฟังประมาณคร่าวๆนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงแรกกันดีกว่านะครับผม
世界平和です。俺の運命終わった。そりゃあやっぱりたぬきそば2つください。はあ、変身。君がいなくなったら姉ちゃんが悲しむから。もちろん俺も。ああ、姉ちゃん一人救うだけでこれだもんな。世界の平和を守るってのは簡単じゃないな。ゲームマスター頼む。俺をエントリーさせてくれ。俺の願いは退場した全ての人たちが蘇った世界。君にはいろいろ助けてもらったし感謝してるよ。けど俺にも叶えたい世界がある。化かすのは狐だけじゃない。タヌキだってやるときはやるんだよ。実は前に退場した人と同じ言葉をジャマトが。前にも同じことがあって、裏切り者のデザスターが俺だって疑われてるけど俺じゃないんです。信じてください。デザスターはネオンちゃんなんでしょう。ケケラさんが見つけてくれなかったら俺は仮面ライダーになってなかったんだね。
ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมเล่นให้ฟังแค่คร่าวๆนะครับผมเพราะว่าเสียงมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูโหมดต่อไปกันดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็นโหมด DX ปกตินะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราไปลองเล่นเจ้า Ninja Buckle กับ Desire Driver กันดีกว่านะครับผมว่ามันจะแตกต่างกันยังไงนะครับผมไปดูกันเลย
変身。
ครับผมก็หมดแล้วนะครับสำหรับลูกเล่นของ Ninja Buckle PDX นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังสรุปของเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับว่าน่าซื้อมากน้อยเพียงใดนั่นเองนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราไปกันเลย ครับผมก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิว PDX Ninja Race Buckle นะครับหรือ Premium Race Buckle นั่นเองนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาฟังความคิดเห็นนะครับของผมนะครับที่มีต่อเจ้าตัวนี้กันดีกว่าครับเอาละครับอย่างแรกเลยนะเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวอัปเกรดจากเจ้าตัว DX นะครับซึ่งจะเป็นการใส่เอฟเฟกต์นะครับเข้ามานิดหน่อยนั่นเองนะครับผมและการใส่เสียงพากย์ของเควะมาซะส่วนใหญ่นั่นเองนะครับซึ่งเสียงพากย์ก็จะให้มาทั้งหมด 60 เสียงเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับแต่ลูกเล่นของเจ้าตัวนี้ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรนั่นเองนะครับเพราะด้วยความที่ว่ามันก็เป็น buckle ตัวเดิมครับที่เอามาใส่เสียงพากย์และเสียงเอฟเฟกต์เพิ่มเข้าไปนั่นเองนะครับโดยรวมก็น่าสะสมดีนะครับเพราะว่าราคาของเจ้าตัวนี้ก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้ก็จะอยู่ใน rate ประมาณ 1,200 ถึง 1,300 บาทนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้นะเอาละครับผมคลิปรีวิวตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าก็จะเป็นเจ้าบีด PDX นั่นเองนะครับผมเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเจอกัน